ดาวฤกษ์ดวงแรกเปลี่ยนจักรวาลได้อย่างไร ความเข้าใจในวิวัฒนาการของเอกภพในช่วงแรกเริ่มเป็นส่วนสำคัญของดาราศาสตร์ยุคใหม่ ช่วงที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคแรกๆก็คือช่วงเวลาแห่งการแตกตัวเป็นไอออนใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวฤกษ์ดวงแรกถือกำเนิดขึ้น เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีที่แล้ว เอกภพเริ่มต้นด้วยบิกแบง ในช่วงแรกเริ่ม เอกภพเป็นเหมือนเบ้าหลอมของอนุภาคร้อนที่ไม่มีพันธะ เมื่อเอกภพเริ่มเย็นตัวลง โปรตอนและนิวตรอนก็รวมตัวกันและดึงดูดอิเล็กตรอนอิสระ เพื่อก่อตัวเป็นอะตอมที่เป็นกลาง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไฮโดรเจน แต่ก็มีฮีเลียมอยู่บ้าง เหตุการณ์นี้เรียกว่าการรวมตัวใหม่ ทำให้เอกภพไม่มีอิเล็กตรอนอิสระ และมีหมอกไฮโดรเจนปกคลุมอยู่ทั่ว กลุ่มเมฆไฮโดรเจนยุบตัวลงในที่สุด เพื่อก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ดวงแรก แต่กระบวนการนี้เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป เป็นเวลานานหลายร้อยล้านปี ที่เอกภพจะไม่มีแหล่งกำเนิดแสงใดๆ ยุคมืดของจักรวาลจึงได้เริ่มต้นขึ้น จากนั้นแรงโน้มถ่วงของบริเวณที่มีความหนาแน่นมากกว่า ก็เริ่มดึงดูดสสารที่อยู่รอบๆบริเวณเหล่านี้ยุบตัวลง กลายเป็นดาวฤกษ์และกาแล็กซี่แรกเริ่ม และเริ่มเปล่งแสงในที่สุด ต้องขอบคุณการรวมตัวใหม่ที่ทำให้ไม่มีอิเล็กตรอนอิสระที่กระเจิงแสงดาว แสงจึงสามารถเดินทางได้อย่างอิสระทั่วเอกภพ เป็นการสิ้นสุดยุคมืดของจักรวาล ดาวฤกษ์ดวงแรกมีขนาดใหญ่และมีพลังงานมากพอที่จะดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมไฮโดรเจนที่อยู่รอบๆได้อีกครั้ง ช่วงเวลานี้เรียกว่ายุคแห่งการแตกตัวเป็นไอออนใหม่ ยุคนี้เริ่มต้นเมื่อ สี่ร้อย ล้านปีหลังบิกแบง และดำเนินต่อไปอีกหลายร้อยล้านปี ยังมีเรื่องที่เราไม่รู้อีกมากเกี่ยวกับช่วงเวลานี้ ในประวัติศาสตร์ของเอกภพ และแม้แต่กล้องที่พิเศษสุดอย่างกล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble ก็สามารถมองเห็นกาแล็กซี่ที่สว่างเพียงไม่กี่แห่งจากช่วงเวลานั้นเท่านั้น แต่กล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble ก็ได้ให้ข้อมูลโดยละเอียดที่สุดที่เรามีเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์และคุณสมบัติของกาแล็กซี่ก่อตัวดาวฤกษ์ที่เก่าแก่ที่สุด ในขณะที่ให้คำตอบบางอย่าง ผลลัพธ์ที่ได้จากกล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble ก็ก่อให้เกิดคำถามเกิดขึ้นมากมายเช่นกัน ดาวฤกษ์ดวงแรกก่อตัวขึ้นเมื่อใดและอย่างไร กาแล็กซี่แรกปรากฏขึ้นเมื่อใด รังสีจากดาวฤกษ์ดวงแรกหลุดพ้นจากสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยฝุ่นของกาแล็กซี่แม่ของพวกมันได้อย่างไร เพื่อแตกตัวเป็นไอออนของสสารที่อยู่ระหว่างกาแล็กซี่ กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บของนาซามาพร้อมด้วยกล้องโทรทัศน์อินฟราเรดและกระจกขนาดมหึมา หกจุดห้า เมตร จะสามารถสอนเราเกี่ยวกับยุคแรกๆของเอกภพได้ กล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บจะสำรวจเอกภพมองย้อนกลับไปในอดีตเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับยุคแห่งการแตกตัวเป็นไอออนใหม่เกิดขึ้นได้อย่างไรและเมื่อใด สิ่งนี้จะให้ความกระจ่างมากขึ้นเกี่ยวกับยุคที่ดาวฤกษ์ดวงแรกเริ่มส่องสว่างเอกภพ เราพร้อมที่จะประหลาดใจไปกับธรรมชาติที่เหนือจินตนาการอันยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา